เอ๊ะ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 ทองทวีว่ายังไงลูกฮะสวัสดีค่ะก่อน ไหนทองทวีของแม่สวัสดีค่ะก่อน ทองทวีสวัสดีค่ะ เยียวยาวเยียวยาว อ่ะหอมกันแม่ลูกก็หอมกัน แม่ลูกหอมกัน แม่กิ่งให้ดูคนแย่งน้องกินค่ะ แม่กิ่งเอาอาหารให้เด็กน้อยดูทองหยดมาแย่งของน้อง อาหารของน้องนะลูก ฮะ ให้น้องกินก่อนให้น้องกินให้อิ่มก่อนลูกทองหยด ไปกินให้อิ่มไปลูกป่ะ ทองหยดให้น้องกินก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวทองหยดค่อยกินนะลูก ทองหยดตอนเย็นค่อยกินให้น้องกินก่อน ดูค่ะดูดูแย่งน้อง ช่วงนี้แม่กิ่งเอาอาหารให้น้องๆแม่กิ่งต้องคอยประกบค่ะไม่งั้นพี่ๆแย่งกินหมด โดยเฉพาะเนี่ยค่ะทองหยดทองเต็มแล้วก็ทองแท่ง จะชอบมาแย่งอาหารน้องกิน ตอนนี้อาหารเด็กจะเปลืองมากเลยค่ะ อาหารเด็กน้อยจะเปลืองมากเพราะว่าพี่ๆแอบแย่งกิน เพราะว่าแม่กิ่งก็จะ มีให้เขากินสามเวลาค่ะ ช่วงกลางวันปกติแมวโตจะไม่ให้กินอาหารเปียก แต่ของแมวเล็กแม่กิ่งจะเอาให้เขา จะเอาให้เขากินเพราะว่าถ้าไม่ให้กินเวลาที่เขามาเจอแม่กิ่ง แม่กิ่งเดินเข้าบ้านมาเขาก็จะร้องตามถ้าเขาร้องอย่างนี้แม่กิ่งจะรู้ว่าเขาหิว แม่กิ่งก็จะ เทอาหารให้เขาต้องคอยดูประกบค่ะ ต้องให้เขากินก่อนดูเกลี้ยงชามเลยค่ะ แป๊บเดียว นี่ขนาดพี่ทองเต็มยังไม่มากินด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้พี่ทองเต็มจะมากินด้วยนะเนี่ย อ่ะทองเติมจะกินบ้างเหรอลูกไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วลูก เนี่ยน้องอีกคนนึงยังยังไม่กินเลย อ่ะทองเต็มก็จะเอามั่งโอ้ยน่าสงสารจังเลยลูกแม่ เดี๋ยวตอนเย็นพวกหนูให้กินอาหารพวกหนูนะลูกนะ เวลาแม่กิ่งให้อาหารเด็กน้อยแม่กิ่งจะเอาพวกเขาเข้าไว้ จะเอาไม่ใช่สิแม่กิ่งก็พูดผิดพูดถูกเวลาที่แม่กิ่งจะเอาอาหารให้พวกแมวโตค่ะแม่กิ่งต้องเอาแมวน้อยไว้ในกรง เพราะว่าแม่กิ่งไม่อยากให้เขากินอาหารแมวโตเพราะเขายังเด็กอยู่ แต่พอเอาอาหารของเขาวางไว้พวกพี่ๆก็จะมาแย่งกินกัน เนี่ยแต่มุแต่มิปุยมุยปุยมุย เป็นแถวเลย ฮะ มานั่งเฝ้านั่งรอกันเป็นแถวเลยพวกเราเนี่ย กินเนี่ยค่ะคนนี้ก็กินเก่งทองมั่น ทองมั่นทองหยดทองเติมทองเต็ม กินเก่งหมดเลย ทองจันทร์ไม่เท่าไหร่ค่ะช่วงนี้ มันจะเป็นช่วงๆสลับกันค่ะ สลับกันของเด็กๆเวลาที่เขากินไม่กิน แต่พี่ทองก้อนมาแอบกินอาหารเม็ดของน้องแต่อาหารเม็ดไม่เป็นไร อาหารเม็ดไม่เป็นไรนะลูกนะกินได้นะ ดูไม่ไม่มีเหลือสักนิดเลยค่ะเกลี้ยงชามเลย สงสัยแม่กิ่งต้องเทให้อีกเพราะว่าทองมณียังไม่ได้กิน เมื่อกี้กินไปแต่ ทองพูนกับทองทวีค่ะ แล้วก็พี่ๆเขาก็มาแย่งกินซะก่อน แม่กิ่งให้ดูถุงทองค่ะ ร้องเรียกแม่แม่ก็เลยเอาเข้ามาอยู่ที่ห้องทำงานด้วย เข้ามาก็สำรวจ สำรวจทั่วห้องทำงาน แล้วก็เดินไปเดินมา เมื่อกี้ทำท่าปือๆแต่ตอนนี้ก็คงจะนอน ทำไมอะลูก เดินวนเคี้ยขาแม่ นอนซะลูกนอนซะเออถุงทองนอนซะลูกนะ มาอ้อนแม่อ้อนแม่กิ่งได้ตลอดค่ะ อยู่ข้างในเขาจะเรียกแม่แม่ คนอื่นไม่เรียกมีเขาคนเดียวค่ะที่เรียก พอแม่เอาเข้ามา จะมีเขาคนเดียวค่ะที่ได้ที่ได้เข้ามาในห้องทำงานแม่ เอาเข้ามาแม่กิ่งก็จะปล่อยเขาเขาก็จะแบบเนี้ย สำรวจบนโต๊ะใต้โต๊ะ สุดท้ายก็หนีไม่พ้นมาเคลียร์ขาแม่ จะอ้อนอะไรมากมายลูกไม่ให้กินขนมแล้วนะ ฮะขนมแม่ก็ให้กินแล้วนะลูกขานู้นเดี๋ยวขานี้ แม่ทำงานอยู่นะลูกถุงทอง แม่ทำงานนะลูกนะจะได้มีเงินซื้อขนมให้พวกหนูกินอาหารให้พวกหนูกินนะลูกนะ นะลูกนะไม่เกเรนะ นอนซะลูกถุงทองนอนซะ นอนซะนะลูกนะ นอนเฝ้ารอแม่ตรงนั้นน่ะลูก นะ อืมนอนตรงนั้นแล้วนะเย็นๆนะ